ขึ้นมาผู้ลิ้นใหม่นะครับบัน ได้น้องหนึ่ง
อุ้ยไอ้วินแตกไหมกับบักหลายเลย
หืม
มาเบิ่งเนี่ยล่ะ น่ะอุ้ยคือหลายเลยสุดขอนเลย
คุณนะครับ เห็นบ่ครับ พูดพูดพูด พูด
บุ้ยหมู่บ้านบ่มีพุ่นนะ
ไล่ไปนี่เรื่อยหนึ่ง
ฮะ เอาตัวเทิงก่อนจ้ะล่ะ
จึงลบมา
เห็ดกอใหญ่จ้า ตัวนี้คือสิสมบูรณ์อยู่หน่อยวินเนาะมันนี้
แดงหนาวันพ่อ สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับหนูหนึ่งกับไปวินนะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกันกับบายมีกับหนุ่มหนึ่งให้เก่านะครับในเสาร์ที่ได้หนึ่งมัน
ในเสาร์ของวันที่5เนาะจ้าเดือนธันวาคมพ.ศ. 2566มื้อนี้ก็มาพอกันในวันพุธเนาะจ้า
ครับวันนี้ก็เป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับตรงกับวันพ่อนะครับครับขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมีความสุขในวันหยุดนะครับมื้อนี้เฮามาหาเห็ดพิกัดได้หนึ่ง
กัดบ้านน้องเมฆเนาะจ้าเนาะ
มาป่าบ้านน้องเมฆอยู่ใน เขตตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเข้ามาป่ากอหม่องเห็ดนาแหล่แล้วน้องนึง
จ้า
จังสีโง่ไปหาเบิ่งเห็ดบดคันมีเนาะ
จ้า
ไปลุ้นกันเบิ่งครับ
ไปจ้า
หนึ่งว่าเป็นดอกแนวใดว่าสันจมอยู่พุ่นนะครับสภาพอากาศมื้อนี้ก็ ฝนหย่อยลงมานะครับเข้ามาป่าบางคัน ฝนตกอีกแล้วครับ หากบ่แห้งนะครับ ไปลุ้นกันเบิ่งสิมีบ่เห็ด เริ่มต้นเข้ามากันนาแลนะน้องนึง
จ้า
ทางนี้ยังมีดอกงามอยู่นะน้องนึง
จ้าขาวขาวเลย
อีกหนึ่ง
จ้า
ตัวนี้งาม ได้พอดอกนี้
ได้ มีหลายดอกอยู่จ้า
ใหญ่เลยนี่นะน้องนึงเนาะ
จ้าพี่
ตูมเป็นหนึ่ง
จ้า
คืนหนึ่งเป็นได้หนึ่ง
โอ้ยเสียแพงไอ้วิน
เห็ดบดคืออยู่ไกลกันจะเนาะกับส่วนนี้น้องหนึ่ง เห็นไว้ก้อนเดียวก็ได้เนาะ
จงอีกมือหนึ่งมา
ตัวนี้
เห็ดกอใหญ่จ้า
ตั้งคุณอีกดอกหนึ่ง
จ้า
โอ้โหนี่ครับ อีก จุ่มนี่3ดอกครับ
จ้ะ
อีกดอกหนึ่ง
ขอด้วยจ้า
จุ่มใหญ่ขนาดครับ อีก จักดอกแล้วน้องหนึ่งห่มนี่
หลายดอกอยู่
นี่นาแลวะน้องหนึ่ง
จ้า
ทองยังขาวดีเลยครับ ตัวนี้นาแล นี่อีกสองน้องหนึ่ง
จ้า จูมหน่อยเพิ่นจ้ะ ต้นเห็ดแดงหนาจ้ะ แดงหนาขาใหญ่ๆ
ดอกสีชมพูเลยนะน้องหนึ่ง
จ้า
ทางผู้นี้บ่น้องหนึ่ง
จ้ากำลังเห็นสองดอกก็ยื่นให้
แดงหนานี่บ่
จ้า
ใกล้อยู่ฝนบ่แห้งเจ้านะน้องหนึ่ง
จ้า
หลุดฝนเข้ามาเลยครับน้องหนึ่งป่านนี้ยังมีฝนอยู่เนาะ
จูมจูมจ้า
รสชาติดีเลยน้องหนึ่งเห็ดแดง
จ้า เนาะบ่ได้ดอกไอ้วินหมูละ
ปลอดภัยบ่ดอกนี้
ปลอดภัยจ้าดอกนี้ เอ้าบ่ได้ขามันอุ้ยขาบางอย่างนึง
นี่จักดอก
สองส่วนสองเลยวิน
นาแลคือสิเบิดคักแล้วเนาะน้องหนึ่งบาด
แม่นจ้ะ ดินซุ่มอยู่ตรงรอลุ่นเท่านั้นละเนาะว่าเฮ็ดแนวใดสิเกิดบาดนี้
ถ้าเบิ่งเห็ดเผิงนะครับต้องเกิดอีกแล้วเห็ดเผิงเนาะ
จ้า
เก็บไปเรื่อยๆเล่มไปเรื่อยๆสักก่อนช่วงนี้เนาะ
จ้า
ก็แม่นนี่น้อง แดงหน้าซ้ำ
นี่คุณอาขาเพิ่น สองดอกเลยจ้ะ ดอกมุกดอกงามครับเนาะ
นี่นะครับหมองเห็ด ห่มเห็ดแดงหนาซ้ำแดงหนานะครับ ขึ้นมาจากป่ากอน้ำนะครับบางหัน ก็เลยมาเบิ่งเห็ดแดงหนาซ้ำก่อนครับ ยามนั้นก็สิออกหลายชนิดได้ครับหมองนี้ครับ เห็ดแดงซี่เห็ดเผิงแดงซี่เห็ดบดดินนะครับ หาอีกหนึ่ง หนาเลยก็มีคือกันครับ
ถืออีกอย่างเลยถือเครือใหม่มัดไว้
ตัวนี้แดงหนาครับดอกสีนาก็แดงหน่อยเนาะ
จ้า
มีเสือเพิ่นนำมาหนึ่ง
จ้า ถือไม้ทับไว้กับปานนั้น
อากาศเย็นๆหนาวๆเพิ่นดอกจังสีออกดีเนาะ
แม่นจ้า
นี่ครับเสือเพิ่น
ปานนั้นยังบ่ได้ขาอยู่
ยังหนึ่งอีก จุ่มใหญ่ๆขายาวๆครับ
ตัวนี้นอนถ่า
สีเทาๆเฮ็ดหยัง
องค์นกจ้า
นี่ก็
แดงหนาจ้า พุ่นน่ะขาเพิ่นบ่ธรรมดาแฮงขา
ออกจากป่าหนองเม็กมา มาเห็นสะพานนี่ก็สิคุ้นอยู่นะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า สะพานแขวนปลาหนองแปกเนาะบัดนี้เนาะ
แม่นครับ 8 โมง 36 นาทีนะครับ ก็บ่ทันสาย เข้ามาเบิ่งเห็ดทางป่าหนองแปก ก็บ่ไกลกันเนาะน้องหนึ่ง ป่าติดป่าต่อ แต่ว่าได้อ้อมเข้ามาทางบ้านหนองเม็กหนองแปกนี่เนาะ
จ้า ก็สิขึ้นไปเบิ่งเห็ดบดขอนนั่นละเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นครับ
ไม้สิ้นสุดจ้ะ
ครับ ไปลุ้นกันเบิ่งสิยังบ่ครับ
ไปจ้ะ
ไปน้องหนึ่งบาน เข้ามาป่าหนองแปกนี่ก็เห็ด
กอใหญ่จ้า
มื้อนี้เป็นวันอังคารนะครับ น้องหนึ่งบอกผิดเนาะ บอกตอนเขาคลิปว่าวันพุธครับ
เก็บเห็ดลงมือลงเป็นแล้วบ่ไอ้วิน
ไปก่อนมื้อหนึ่ง
ไปก่อนมื้อหนึ่งนะ
อีกตูมหนึ่งน้องหนึ่ง
อ๋อ
มื้อนี้คือมีแต่ขาหลุดแนวนี้จ้ะเนาะ อีก
ตัวนี้คือสิสมบูรณ์อยู่เนาะไอ้วินเนาะมื้อนี้เนาะ พุ่นน่ะ
ทางนี้ก็เริ่มเห็นหลายเนาะ เห็ดกอมื้อนี้เนาะ ทางหนองแปกนี่เนาะ
จ้า
นี่ครับ
จุ่ม
ทำเวลาเด้อน้องหนึ่ง จะสิไปฮอดเห็ดบด
เธอไปสิปีดก่อน
มานี่ก็
แดงหนาจ้า ขาใหญ่ จุ่มเพิ่นจ้ะ เห็ดกอใหญ่จ้า
แดงหนาแล้วก็มากอใหญ่ตูมงามครับ
อุ้ย
กอแดง
ไอ้วิน
หลายท่านถามมาว่ารสชาติเป็นไงน้องหนึ่ง อุ้ย หลายดอกอยู่เลย
หวานจ้ะ
กรอบๆเนาะ
จ้า
ดอกกรอบๆ แกงหวานหอมครับ ตูมเพิ่นเนาะ
จุ่มเห็ดกอจ้ะ
ตัวนี้ดอกใหญ่เนี่ยแหละครับ
ขาอยู่ไสเนาะ ขาเนาะ หักอีกซะเนาะมื้อนี้
นี่อีกหนึ่งหนึ่ง คือไก่เงาใหม่ หนึ่ง
กอใหญ่ดอกใหญ่ๆจ้ะ
ดอกใหญ่ขอบหนาๆครับ
แดงหนาจ้ะ ตัวนี้จูมเพิ่นจ้ะ
เป็นเห็ดแนวนี้แหละออกอีก แม่นบ่นี่ แม่นผู้หญิง
จ้า
ทางนี้ดอกงามๆก็มีนอน ขา
<laughs> นี่นะจ้า ขานี่ใหญ่แฮงหน่อยอยู่นะ
สีชมพูอ่องต้องจัง นี่ตูมนึง
จ้า
เห็ดเผิงก็บ่ทันเห็นอยู่เนาะมื้อนี้น้องหนึ่ง
จ้า
ตามเลาะหาเบิ่งครับ อยู่พุ่นนี่บ่น้องหนึ่ง
จ้า
ปกติพอออกแล้วเห็ดเผิงก็ได้ ก็แม่นบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้า
แม่นกัดขาหวานๆเพิ่น
เห็นนะ
เริ่มเห็นแน่แล้วครับ ลมก็เริ่มมาแล้วเนาะน้องหนึ่ง
จ้า เอาบ่ไอ้วิน
ดอกใหญ่งามครับ ตูมครับ แดงหนาวันพ่อ
ขามันใหญ่ๆเลยจ้า นี่วินจูงเพิ่น
ใช่แล้ว
นี่ดี
ดอกนี้แตกบ่
ดอกนี้แตก แต่ว่าแข็งดีอยู่ นะ
เห็ดชนิดนี้สิพลอยเลยนะน้องหนึ่งนอน
จ้า
อ่ะ ขึ้นมาภูลิ้นไม้นะครับบัด ท่านใดที่กำลังเป็นห่วงอยู่ว่าเห็ดบดขอนว่านสิยังบ่ อ่ะ ไปเบิ่งเนาะ จังได๋น้องหนึ่ง
อุ้ย วินแตกไหมก็บ่กล้าเลย
หืม
มาเบิ่งเนี่ยน่ะ เนี่ย อุ้ย คือหลายเลย สุดขอนเลย
พุ้นนะครับ เห็นบ่ครับ พุ้น พุ้น พุ้น
บุ้ย หมู่บ้านบ่มี
พุ้นนะครับ อุ้ย ขอนนี่คักแฮง แต่ว่าขอนอื่นเบิ่งแต่ก็ยังบ่ทันมีนะน้องหนึ่ง
จ้า
มีขอนเดียวคือเก่าครับ
อุ้ย พุ้นน่ะ สุดปัดเลยมื้อนี้
จ่งไว้หมู่บ้าน ส่ำใบหูเลยครับ
อุ้ย งามแฮง งามแฮง งามเลยพุ้น
เป็นจังได๋น้องหนึ่ง
โอ้ย คักแฮง วินพุ้นก็คักคือกัน
ใส่ตาใหญ่บ่น้องหนึ่ง
จ้า
อ่ะ ลงมือน้องหนึ่ง
อ่อนๆ อ่อนๆ พุ้นน่ะ ได้แกงเห็ดบดอีกแล้วจ้ะมื้อนี้ แต่ก็แปลกอย่างเดียวมีขอนเดียว
แม่น นะครับ
เอ้ยงามแฮงจ้ะ เป็นสันเลย เป็นสันงามๆเลย
แต่นี่เป็นขอนใหม่เลยนี่เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ขอนบ่ทันผูทันหยังอยู่ครับ
พี่วิน
ตะเคียนหินคือกันเด้อครับนี่
อู้ยเอาทั้งไทยก่อนนะพี่
ในตระกูลตะเคียน ไล่ไปนี่เลยน้องหนึ่ง
เอาตัวเทิงก่อนจ้ะนะ
จังลบมา มือกล่องบ่ทนนำ
ของทนน้ำ
สำหรับท่านที่สั่งก็ รอบนี้คิดว่าสิออกหลายอยู่เนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้าแต่ว่าตัวนี้น้องหนึ่งจะเอาไปแกงก่อนเด้อจ้าตัวนี้
รอบ2 5 ธันวา 2566นี่เนาะ
ตัวกะหนายังงามคือเก่าเนาะพุ่นน่ะ
แม่นครับ เฮ็ดซุปเมื่อวานก็ยังอยู่บ่ทันได้เฮ็ดกินครับหนึ่งแต่เฮ็ดดินเมื่อวานนี้เนาะ
ได้แกงอยู่ได้แกงอยู่
รุ่นขนาดได้ครับนี่ยานบ่เหลือ
รุ่นว่ามันซื้อเลขคันเพิ่นว่า
อ่ะมาเอาตัวไตก่อนยังเอาตัวนั้นมา
มือลูบเอาได้ไหนวินเพราะว่าผู้เก็บบ่เห็นผู้เก็บอยู่ฝั่งนี้
เป็นสันคือกันแนวนี้แหละครับ
สั่นเลยนะ
แต่ว่ามื้อนี้เริ่มล่มมาแล้ว ฝนก็ย่อยมื้อเช้านี้อยู่แต่ว่าพอดีแล้วเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะพอดีขอนสุ่ม
คอนซุ่มระบาดนี้มีลมมีหยังมาเนี่ยก็สิแห้งบ่ฮัดจะมีหมอกหลายก็สิออกคือเก่าครับ
มื้อนี้น้องหนึ่งสิเอาแล้วไอ้วินมื้อนี้ มานำว่าเพิ่นสิแตกใหม่อีกบ่แตก
เพราะว่าขึ้นมาไกลเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะค่อนข้างไกลเนาะ
บอกอีกเทื่อหนึ่งห้อยพี่น้องก็มาวนเวียนอยู่ไกลๆอยู่ได้ครับ <laughs> ไกลอยู่จังบุญเรือคน
เพิ่นก็มาซองคือกันเนาะ
แม่น
แต่ว่าใครเนี่ยที่เหลือ
บ่ผ่านว่ากันนะครับพอก่อนก็เมียนเลย รุ่นปากปิ้งแกงใส่กันไปนำ
รุ่นละลายในปากเนาะ
แม่น นะครับ อีกจักหน่อยนี่ก็สิเป็นแนวนี้แหละครับ ไผจอบดูจอบก็ดูได้นะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
สังเกตเบิ่งแต่เก็บดอกแก่เพิ่นออกเบิดหรือว่าบ่ให้มีดอกตกข้างก็สิออกหลายแนวนี่แหละน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะเมื่อวานน้องหนึ่งก็ไปเก็บออก
คันน้อยแห้งก็จม
น้อยน้อยแห้งก็ปล่อยเพิ่นอยู่จ้ะ
เพื่อบัดมือใหม่มาอีกเฮาก็มาเบิ่งค่าหลงเหลือเนาะ
ยังเป็นสูบเนาะ
คาดว่าอีกบ่เกิน3มื้อครับ ขอนสีแห้งนี่สิออกเบิดสุขอนนี่ดอกเนาะ
จักสิเฮ็ดบดจักสิเฮ็ดเผิงว่าหนึ่งว่ะ
เผิงก็สิเป็นเผิงแดงข้ามแหล้วครับรอบ
แม่นเผิงแดงข้ามเผิงเขาดงที่เนาะบาทนี่เนาะ
ตามรอบเพิ่น แต่ว่าคันเฮ็ดนาแลยังอยู่คือมื้อนี้ก็ยังบ่ทันออกดอก
อุ้ยวินเบิ่งแหน่
ได้แล้วนะมิ
แกงใหญ่อยู่เด้นี่บ่น่ะ
กระตาปุ่งเอา
<laughs>
ได้ประมาณจะขีดหนึ่ง
2 ขีดน้องนึงว่า
นี่แล้วนะครับทางขึ้นมา ตั้งแต่เขานะครับขึ้น ลงไปนี่นะครับก็สิเป็นหุบนะครับเดี๋ยวขวาไปนี่เป็นพักบันไดเพิ่นเอิ้นนะครับ หรือบางท่านเพิ่นเอิ้นพักบักกองนะครับอยู่นี่ ขึ้นมา จากภูลินใหม่นะครับ ขึ้นมาหาเบิ่งเห็ดเล่มอีกหลังจากเขาเก็บเห็ดบดแล้วนะครับ รวบรัดตัดตอนเลยครับลงมาเอาเห็ดบดแล้วก็เห็นค้อนเดียวเนาะน้องนึง เหมือนเดิมครับ ลงมาก็เก็บอยู่แถวข้ามเต็นนี่แหละเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้ก็แดงนะครับ เดินหน้าแลแถวนี้ก็เบิดแล้วนะครับขึ้นมานี่ก็ได้แต่ เห็ดขาวดินกับเห็ดแดงหนานะครับดอกหนึ่งอยู่นี่ หลังจากเขาเก็บเห็ดบดแล้วสิได้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องออกเมื่อแล้วครับมื้อนี้ ก็ได้ ก็ยังดีครับไปไกลก็ถือว่าเห็ดบดยังเหลืออยู่นะครับ จงไว้ ก็จอบเอาด้วยครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดดูจอบก็ได้แท้แล้วครับ แต่ว่าสิใช้เวลาย่างไกลเนี่ยออกจะน้ำมองแห้งๆเนาะครับ มองอันนี้ยังเปียกอยู่นะครับ มองอยู่ในใจกกใหม่ใจหุบนี่ครับ มาเบิ่งผลงานน้ำหนึ่งกันเลยครับมื้อนี้ เป็นเห็ดหลายชนิดหลายอย่างอยู่เนาะ
จ้า
สองไม้สามไม้พุ่นละครับมื้อนี้
แต่ว่าเห็ดแดงหนาแดงหนานี่ก็ยังงามอยู่เด้เนาะไอ้วินเนาะ
นี่นะครับ แม่นครับไปวันน้องเมฆก็ได้เห็ดนาแลเห็ดกออยู่เนาะ
จ้าเห็ดแดงหนาหนาสามน้ำเนาะ
แม่นครับก็มาน้องแปลกก็เป็นเห็ดกอเห็ดแดงนา
จ้า
แล้วก็ขึ้นมาผู้ดินใหม่นะครับ
นี่
มานำเห็ดบดขอนเมื่อวาน
ตัวนี้เลยจ้าพี่น้องนี่แกงใหญ่เลยจ้า
ถ้ามันซื้อเพิ่นก็150บ่อยู่แล้วเนาะน้องหนึ่งเห็ดช่วงนี้เนาะ
อย่างหาอย่างเนาะเห็ดบดเนาะ
แม่นครับ
เอานะจ้าพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอ้วินกับพาพี่น้องนำหาเห็ดคือเก่าเนาะจ้ะเนาะก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะพี่น้องได้กระตาหนึ่งแล้วก็ได้เห็ดบดอีกแกงใหญ่หนึ่งเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอ้วินเด้อจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาเห็ดหยังเห็ดหยังสิออกใหม่เนาะจ้าเพราะว่าฝนตกลงมาอากาศก็เริ่มเอาๆเนาะจ้าพี่น้องปัญหาเห็ดผึ่งหรือว่าเห็ดบดสิออกอีกเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาล่ะนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่านะครับในวันอังคารที่5ธันวาคม2566นี่มื้อนี้ก็ตรงกับวันพ่อแห่งชาตินะครับ ก็ถือว่ายังมาตรฐานอยู่นะครับผมยังได้เห็ดหลากหลายชนิดอยู่นะครับพิเศษก็เป็นเห็ดบดขอนแล้วนะครับมื้อนี้ได้กินก้อนหมูคือเก่านะครับซิมหัวน้ำคือเก่านะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับผม ขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ครับผมขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามไว้นำนะครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ร่วมติชมกันมาในรายการนะครับผิดพลาดประการใดตอบช้าบ่ทันใจขออภัยไว้นำนะครับผมอีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้ครับขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ผู้ขาทุกท่านนะครับที่เขามารับชมคลิปจงประสบสมหวัง แต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองมากมีโดยบารมียิ่งๆขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ้อกันมื้อใหม่ครับผม ตัดขาเมื่อเลยบ่น้องนิ่งบาน
ตัดขาเฮ็ดไปหอดถึงมันสิแกงแซ่บๆเลย
เสียงแม่งก็เริ่มมาแล้วเด้อบานนี้ <laughs> มีมาแล้วป้าบานเฮา
ไป กลับบ้าน